ตัวรังนะครับ สวยงามมากครับ ตัวรังกับตัวใต้ดินนะครับ พื้นที่ปลูกนะครับ ตัวใต้ดินบ้านเราเรียกตัวใต้ดินกรุงเทพเรียกตัวลิตรงนะครับ โอ้ยสวยงามสวยงามมากครับผม ครับสวัสดีครับลือกริชกระเทศอย่างยืน Channel ครับวันนี้ป้ามาชมการต้นตัวดีตรงตัวใต้ดินครับ ปลูกในรองปาล์มนะครับ เพื่อไม่ให้พื้นที่มันว่าง ตรงนี้ประมาณ6 ไร่กว่าๆนะครับ พื้นที่อยู่ที่หมู่3ตำบลน้ำพุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ นี่ตัวลิสงบ้านเราเรียกว่าตัวใต้ดินนะครับ ใครต้องการตัวใต้ดินเลยติดต่อมาได้นะครับนะ เบอร์โทรยังไหม
ตัว
เบอร์โทร
085
ทูนไปนะนะครับ
079
079
9538
9538นะครับน้องวัด
หนองวัด
นะมาติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์ตัวนี้นะครับนะ อ้ามครับอ้ามดินโยแก่กล้องครับดินทรายด้วย
อ้ามจริงอะไรเตี๋ยวตัว
ครับ ตัวช่วยเอาอ้ามนะครับนะ
อ้าม
กี่เดือนเหรอ
2 เดือนเหลือ
2 เดือนเลื่อนนะ เม็ดเติบเม็ดโตโตครับนี่เลยครับพี่น้องครับ ตอนมันก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ ตัวมาตั้งไหนนะครับตัวหลวงหน้าก่อนสักวันนะครับรอเดี๋ยวอเมริกา
ต้นไม่ตัน
ต้นไม่ตันต่อเดียว นี่ตำเพิงครับอยู่ในรายในตรวนนะครับ นู่นลอดไปตรงนู้น เต็มพื้นที่นะครับ สวยงามจริงๆอันนี้ติดต้นแล้วนะครับ ไอ้นูตัว รังนะครับ
อันนู้ตัวร่างมันที่เกี้ยว
ตัวรัง นี่ ปลาไปเล่ตัวรังนะครับ ช่วยกับช่วย ตัวรังนี่ต้องหยกกุกน้อยๆตันนู่มาแล้ว น้องเออ คงเคยไม่รู้ดิ ตัดรูกับตัดรู ถ้าตันมาไม่โตกะที่บ้านห้วยเร็ดนะครับเลยบ้านห้วยเร็ดมาเลยวัดห้วยเร็ดมาครับ ตามมาติดต่อตามเบอร์นี้เลยนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับมีอย่างต่างมากอย่างมากเลยครับอย่างมากเลย อย่างอีกเยอะ <coughs> วันนี้ก็ <coughs> เจ็บคอครับ สุขภาพไม่ค่อยดี นี่ครับที่ต้นแล้วครับนี่วิธีการทอดนะครับนะ ตอนแล้วจะบัดเหมือนต้นกลานะครับ กลาก้าวนะครับ ตอนวายแล้วก็ไปเก็บ วันนี้เก็บตีนี้เลยนะ
ฮะ
เก็บตีนี้เลย
ค่ะ
ครับผม
ป วากำก็เกียดการโนเร่รถพวงแล้วไปปล้นเลยแล้ว
เดี๋ยวรับบาน <coughs> เสียดายแล้วก็คาดนะคาดหน่อย
จ้ะ
ถ้าเราใจเสียม
มันเจ
ใจเจนะ มันไม่คาดเลยปะนวลนะ
แต่หนูมันไม่กล้าแต่มันเจ
มันจานะครับมันจาแช่คือว่าจานะครับ ตามภาษาบ้านเรานะครับ เพื่อความว่องไว เนี่ยนะครับได้ออกกำลังกายไปด้วยนะครับนะ นี่นะครับพี่น้องว่างอีได้นะครับ นี่แต่นี่ลังคดลังเก้งครับ ทำการเกษตรที่ไม่ใจหายครับ ต้องอดทนนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ